มีการแข่งขันชิงแชมป์โลกเมื่อใดไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กหรือว่ารุ่นใหญ่ ทีมเทควันโดทีมชาติไทยก็ไม่เคยทำให้คนไทยต้องผิดหวัง เช่นเดียวกันกับในศึกเทควันโดยุวชนชิงแชมป์โลกหนนี้ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ผ่านไปเพียงแค่สองวัน ทีมจอมเตะยุวชนไทยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม คว้าแชมป์ยุวชนโลกมาแล้วหนึ่งคน สำหรับแชมป์ยุวชนโลกคนล่าสุดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นั่นก็คือน้องฮีโร่เด็กชายปารมีชมภูวงศ์ในรุ่น สามสิบสาม กิโลกรัมชาย ตลอดการแข่งขันน้องฮีโร่ต้องออกสตาร์ทตั้งแต่รอบ หกสิบสี่ คนสุดท้าย ลงแข่งขันไปทั้งหมด หก แมตช์ เจ้าตัวไล่เตะคู่แข่งแบบไม่เสียแม้แต่ยกเดียว ผงาดคว้าเหรียญทองได้อย่างสะใจกองเชียร์
ดีใจมากครับ แล้วก็ไม่ไม่คิดว่าจะได้เหรียญทองเลยครับ ตอนแรกก็คิดแค่ว่าทำให้เต็มที่ครับ แต่ว่ามันก็ค่อยๆทะลุทะลุมาครับ ก็เลยได้เหรียญทอง ดีใจมากครับ แล้วก็ต้องขอบคุณโค้ชทุกคนครับ แล้วก็ขอบคุณกองเชียร์จากประเทศไทยด้วยครับ คู่แรกๆของผมก็ยังทำได้ รู้สึกว่ายังทำได้ไม่ค่อยดีครับ เพราะว่ายังมีอาการตื่นเต้นอยู่บ้างครับ พอทีนี้โค้ชปาร์คก็มาช่วยปรับปรับความตื่นเต้น ปรับเทคนิคอะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกดีขึ้นครับ รู้สึกสดชื่นขึ้น แล้วก็รู้สึกมั่นใจในการในการแข่งรอบๆต่อๆไปครับ
น้องฮีโร่เด็กชายปารมีชมภูวงศ์แชมป์ยุวชนโลกคนล่าสุดของเรา ปัจจุบันอายุ สิบสาม ปี เป็นชาวจังหวัดชลบุรี เรียนอยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา และเรียนเทควันโดอยู่ที่เดอะชาร์คทีมเทควันโดในจังหวัดชลบุรี
ผมเริ่มเล่นเทควันโดตั้งแต่อายุสี่ขวบครับ ตอนนั้นตอนเด็กๆผมอ้วนมากครับ และชอบชอบเล่นกีฬาหลายหลายกีฬามากครับ และทีนี้แม่พามาเล่นเทควันโดครับ หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าชอบแล้วก็อยากจริงจังกับมันครับ ก็เลยเล่นต่อมาเรื่อยๆเลยครับ ตอนนั้นครอบครัวผมทั้งลุงทั้งพ่ออะไรเงี้ยครับ เป็นนักมวยหมดเลยครับ แล้วทีนี้แม่ผมไม่อยากให้ผมแบบเจ็บตัวมากอะไรเงี้ยครับ แต่ก็อยากให้อยู่ในสายการต่อสู้ครับ ก็เลยมาเห็นเทควันโดครับ ทีนี้แม่ก็เลยพาผมมาเรียนเลยครับ คิดว่าเล่นไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็ผมคิดว่าผมก็ต้องพัฒนาฝีมือตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆครับ ก็ขอบคุณมากจริงๆครับ ขอบคุณโค้ชทุกคน แล้วก็ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจครับ ขอบคุณ
อย่างไรก็ตาม นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นการเป็นนักกีฬา เชื่อว่าในอนาคตน้องฮีโร่เด็กชายปารมีชมภูวงศ์จะมีโอกาสกลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตาม ซึ่งเจ้าตัวพร้อม และจะพยายามรักษามาตรฐาน พร้อมสร้างผลงานให้ออกมาให้ดีที่สุด เหมือนกับในศึกชิงแชมป์โลกหนนี้ นิวัฒน์สุริยะถ่ายภาพ เจษฎาเทนเฉย รายงานจากประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
ขอบคุณคุณเจษฎาคุณนิวัฒน์ด้วยนะสองผู้สื่อข่าวจาก
ค่ะ
เอ็นบี
อืม
ที ที่ไปเกาะติดอยู่ที่ทัวร์นาเมนต์เลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำให้เราได้รู้จักน้องฮีโร่ปารมีชมภูวงศ์จากนี้ต่อไปอีกยาวๆครับ
อืม ค่ะ อืม ก็รอให้น้องฮีโร่นะคะ กลับมาเป็นฮีโร่คว้าเหรียญรางวัลในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆ
อืม
สมชื่อของน้องฮีโร่เลยละกันนะคะ